สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคงรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกันไปแล้วเนอะที่มีขอเชื่อรับนะคะ แต่ทำไมแล้วคนบางคนถึงใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล ไม่ว่าเขาจะดึงดูดอะไรเป็นของเล็กๆน้อยๆหรือว่าของที่มันใหญ่เกินความคิดเกินความสามารถเกินตัวของเขาทำไมบางคนใช้ได้ผลหรือบางคนใช้ไม่ได้ผล ก็มันมีกฎง่ายๆอยู่ข้อเดียวคือการปล่อยวางค่ะ คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลเนี่ย คือเขาจะมีวิธีการปล่อยวาง อย่างเช่นยกตัวอย่าง เอ่อ หยินหยาง คือในความเป็นจริงในชีวิตมันก็จะมีหยินกับหยางใช่ไหมคะ ก็คือสีดำสีขาว เพื่อทำให้เกิดความสมดุลกัน ทีเนี้ยคนที่เขาใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลเนี่ย คือเขาจะมีการปล่อยวางในขั้นตอนสุดท้าย คือเขาวางใจว่าสิ่งที่เขาร้องขอไปในจักรวาลเนี่ย คือมันได้แน่ๆ เขาไม่มีความสงสัยเลย ตรงเนี้ยทำให้เขาใช้กฎแรงดึงดูดแล้วได้ผลค่ะ
การปล่อยวางง่ายๆที่เราจะคิดแล้วก็ทำได้นะคะ ก็อย่างเช่นเหมือนเราไปร้านสั่งกะเพราหมูกรอบเนี่ย เราก็แบบมั่นใจไปเลยว่าเราต้องได้กะเพราหมูกรอบ หรือเราจะเพิ่มไข่ดาวเราก็พูดไปให้ชัดเจนเลยแบบป้ากะเพราหมูกรอบจานนึงใส่ไข่ดาวด้วย แล้วเราก็นั่งรอบนโต๊ะแบบชิลๆไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปในครัวแบบป้ากะเพราหมูกรอบจะได้ไหม เออป้าทำเป็นไหม ป้าแบบจะจำเราได้ไหม หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย คือวางใจไปเลย ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหน อย่างเช่นเราอยากได้บ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา สิบล้าน ยี่สิบล้าน อยากได้คอนโด เราก็อ่าขอเชื่อ แล้วเราก็จินตนาการไปเลยว่าเราได้แล้ว ฟีลไปเลย แล้วก็ปล่อยวางใจไปเลยว่าเราได้แน่ๆ ทั้งๆที่ความสามารถเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำได้ด้วยวิธีไหน แต่เราไม่มีความสงสัยเลย อย่างเช่นไม่สงสัยเหมือนกับการที่เราสั่งกะเพราหมูกรอบคุณป้าไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกัน อย่างบางคนก็ดึงดูดแบบเช็คอันนี้จะผ่านไหม วงเงินอันนี้จะกู้ได้ไหม จะผ่านไหม เออ คือเขาจะโอนเงินมาให้เราไหมนะ เอาเช็คไปเข้าแล้วเช็คจะเด้งไหม ก็ให้ระวังใจไปเลย เพราะว่าเราได้ทำกฎข้อขอเชื่อไปเรียบร้อยแล้ว จักรวาลจะจัดสรรให้เราเองไม่ว่าจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง แต่ขอให้เรามั่นใจและปล่อยวางตรงนั้นนะคะ คือถ้าเราไปยึดติดกังวล มันจะทำให้สิ่งที่เราร้องขอสิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ย มันติดขัดแล้วมันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นเรื่องการปล่อยวางเนี่ยก็ไม่ใช่หมายถึงว่าปลงหรือว่าเออช่างมันเถอะไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันคนละความหมายกัน
สำหรับ
คือในการปล่อยวางในที่นี้ก็คือหมายถึงให้เชื่อใจในกฎของจักรวาลว่าจะมี กระบวนการขั้นตอนที่จะทำให้เราได้รับในสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ว่าปล่อยไปตามยถากรรม อะไรแบบนี้คือมันคนละความหมายกันนะคะ ก็คือให้แยกด้วยว่าปล่อยวางชิลๆสบายๆกับปล่อย ปล่อยมันช่างมันไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันคนละเรื่องกัน ลองเพื่อนๆลองฝึกดูนะ ขอเชื่อรับ แล้วในขั้นตอนของการรับเนี่ยเราต้องมีความปล่อยวางทำตัวชิลๆสบายๆเดี๋ยวทุกอย่างที่เราดึงดูดเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราเอง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็เดี๋ยวจอยจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกในช่วงหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ